สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับควายรีวิวตอนที่ 2 ครับผมสำหรับตอนนี้นะผมกลับมาพบกับตอนที่ 2 ยังจะมีอีกนะครับ ตอนแรกผมรีวิว gaming gear ไปนะครับผมก็เสียงตอบรับเรียกได้ว่าล้นหลามเลยนะครับ และทีนี้นะครับผมมีคนนะของบริษัท เกมมิ่งเกียร์ อีกแล้วมาเห็นคลิปวิดีโอที่ผมรีวิวนะครับผมเขาบอกว่าชอบนะผมเขาก็เลยส่งชุด เกมมิ่งเกียร์ ชุดใหญ่มาให้ครับผมเขาบอกว่าเอาเต็มที่เลยตามสบายเลยตามสบายเลยใช่ไหมครับผมจัดให้นะฮะ <laughs> จะมีอะไรกันบ้างนะผมมาดูกันเลยดีกว่านะผมมา อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับผมนี่เลยฮะหูฟังนะครับผมยี่ห้อซึนามิอ่านว่าซึนามิปะน่าจะใช่นะซึนามินี่ยี่ห้อนี้เหรอไม่เคยใช้นะครับผมเคยแค่ได้ยินเฉยๆนะครับผม GE03L นะผมเป็น Breathing Light นะฮะ Earphone Breathing Light ก็คือเป็นเหมือนแบบไฟเหมือนแบบไฟแบบกระพริบช้าๆเหมือนลมหายใจอะไรทำนองนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันแต่เดี๋ยวเราดูก่อนว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะผมเองก็ยังไม่รู้นะพอดีว่าแกะมาแต่กล่องนะครับไปแล้วหูฟังนะผมบนความสุข ในทุกกล่อง กล่องเปล่าครับ <laughs> ฮะ บนความสุขในทุกกล่อง มันมีถุงผ้ามีถุงผ้าอยู่ข้างนอกกล่อง แต่ข้างในกล่องไม่มีอะไรอะไรวะ <laughs> อันนี้จริงนะผมไม่ได้อำนะจริงๆครับ ส่งมาอะไรเนี่ยแล้วนี่อะไรครับอ๋อใบสินค้าเฉยครับผม Lazada นะครับผม โอเคอู้วู้อันนี้นะครับผมเป็นแผ่นรองเมาส์นะแผ่นรองเมาส์ยี่ห้อซึนามิเหมือนกันนะครับผมรุ่นอะไรวะเนี่ย MP01 นะครับผม Gaming Mouse Pad นะฮะโอเคแล้วก็นี่เลยครับผมเมาส์นะฮะ GM03 60 Gaming Mouse นะครับผมโอ้โหสีสันฉูดฉาดมาก สีสันนี่เรียกได้ว่าแสบรูขี้เลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะไปก่อนนะผมโอ้โหนี่เลยครับผมตัวอย่างของเรานะฮะเป็นคีย์บอร์ดนะครับผมรุ่น GK09 นะครับ GK09 จริงๆมี2สีนะครับผมมีสีขาวนะครับผมกับสีดำนะฮะอ๋อสีดำเรียก Steel Grey นะครับผมกับ Steel Gold นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาได้ดูกันทีละอย่างนะครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วฮะ มาดูอย่างแรกกันเลยนะครับผมเป็นหูฟังนะครับหูฟังนะฮะ โอเค โอ้โหเรียบเรียบเลยครับไม่ข้างในนี่ไม่ต้องมีโฟมไม่ต้องมีแผ่นล็อกไม่ต้องมีแบบว่า ดึงออกมาจากแผ่นนะตรงนี้นะคือเปิดมาเจอเลยแล้วก็ดึงพืดออกมา โอเคนี่อะไรอ่ะโอ้เป็นเหมือนแบบว่าถุงสุญญากาศนะครับผม ไม่เปลืองโฟมดีครับ <laughs> มาในถุงพลาสติกครับผม ว้าว เฮ้ยพอแกะออกมาแล้วมันดูแบบว่ามันดูล้ำๆไงไม่รู้ครับ คือมันดูล้ำๆครับแต่มันดูเล็กๆนะเป็นพลาสติกทั้งดุ้นนะครับผมโอ้ตรงนี้ก็ค่อนข้างนุ่มนะฮะดูรอบด้านแล้วเดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่มีปุ่มอะไรเลยครับ <laughs> ไม่มีปุ่มอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีปุ่มแบบว่าสวิตช์ on เอินอ๋อมันไปอยู่ตรงนี้หมดเหรอมีปะวะ เดี๋ยวหนูมีสวิตช์เปิดปิดหรือมีแบบว่า on off หรือมีอะไรปะวะ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยครับ คือแบบว่าเสียบกับคอมปุ๊บ ใส่ปั๊บ เท่านั้นจบครับผมง่ายมากๆ <laughs> ไม่มีปรับเสียงเหรอ อ๋อมีโอ้กูมองไม่เห็น นี่ครับ นี่ มันเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเหมือนแบบเหมือนซาวเอาเบาอะ <laughs> เหมือนแบบลูกเลื่อนอะมันไม่ได้แบบว่าเป็นปุ่มกดติ๊ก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 อะไรเนี้ย มันเป็นแบบว่าอยากเสียงดังใช่ไหม หมุนขึ้นครับ อยากเสียงเบาใช่ไหม หมุนลงครับ โอ้แนวมากๆ ต่อไปเราจะมาดูนี่กันนะครับผมที่เขาโฆษณานะครับผม Breathing Light Gaming Earphone นะครับผมมันจะมีไฟกระพริบใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเสียบกันดูเลยครับ แน่ น่าไอ้ลูก พอมันมีไฟแล้วคือไฟมันแรงมากครับ เฮ้ยแล้วมันดูสวยขึ้นมาเลยนะ มันดูสวยขึ้นมาเลยนะครับผม โอเคนะครับผมจบกันไปแล้วนะฮะสำหรับหูฟังนะครับ ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ต่อไปเอานี่มาก่อนเลยก่อนแผ่นรองเมาส์นะ จริงๆแผ่นรองเมาส์เนี่ย ผมเองเนี่ยเป็นเกม ผมไม่ใช่เกมเมอร์สาย PC ไงผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจนักหรอกว่าไอ้แผ่นรองเมาส์บางทีมันสำคัญมากนักเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ยาวเฟื้อยเลยครับ ยาวเฟื้อยเลยครับ นี่มันแผ่นรองเมาส์หรือเสื่อวะเนี่ย <laughs> ยาวเหยียดเลยนะครับผมแล้วก็มีโลโก้นะครับผมน่าจะเป็นโลโก้ของซึนามินะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม สวยงามนะครับ มันก็เป็นแผ่นรองเมาส์ธรรมดานะผมสัมผัสด้านบนนะมันก็เหมือนแผ่นรองเมาส์ทั่วไปนะ มันก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงมากครับ แต่ก็สวยดีนะ สวยดีครับผม ใช้ไหมมันใหญ่เกินของผมอะ ของผมใช้แผ่นรองเมาส์อันแบบเล็กเดียวนิดเดียวก็พอนะก็คงไม่ได้ใช้นะอันนี้นะฮะ เมาส์ดีกว่าเมาส์นี่ผมน่าสนใจมาก GM03 ดูครับ Gaming Mouse นะฮะ Gaming Mouse สีมันได้ประมาณนี้เลยปะเดี๋ยวเราลองเสียบดูว่าถ้าสีมันได้ประมาณนี้หรือเปล่า มา เอาเฮ้ย มันไม่คงไม่ได้แกะกันไหม <laughs> มันแกะข้างบน มึงไม่แกะข้างๆได้ไงล่ะ โอเค โอเค อ้าว โอ้พอจับแล้วมันถนัดเว้ย มีปุ่มตรงนี้ด้วย มีปุ่มตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขอเสียบก่อน อ๋อ เป็นสายถักด้วยนะครับ เป็นสายถักด้วยนะครับ เสียบปลั๊กแล้ว อุ้ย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 เย็ดแค่ไฟสวยว่ะ ไฟแจ๋ว ไฟแจ๋ว แล้วไฟมันเปลี่ยนเองเรื่อยๆด้วยนะครับผม เปลี่ยนเองเรื่อยๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูไก่แผ่นรองเมาส์อันเนี้ย ดูดิว่ากูจะถนัดไหมเฮ้ยแต่ว่ามันจับถนัดมาก คือปกติเนี่ยผมมาถนัดซ้าย เวลา gaming mouse ที่แบบว่ามีปุ่มเยอะๆอย่างเงี้ย ผมจะจับไม่ค่อยถนัด แต่ตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะ คือมันจะจับถนัดมือเลย นี่ขนาดผมถนัดซ้ายนะ ผมก็จับเมาส์แบบนี้นะครับ ผมจะจับเมาส์แบบนี้ ผมไม่ได้จับแบบนี้นะครับ ผมจับแบบนี้นะครับผม ไอ้ตรงนี้ก็คือกริดนะครับผม เอาไว้จับนะสำหรับจับมือขวาเนี่ย นิ้วโป้งเลยจะไปอยู่ตรงกริดนี้พอดีใช่ไหมไม่ให้มันลื่นแล้วใช่ไหมมีปุ่มตรงนี้นะครับผม บนล่างนะ ตรงนี้2ปุ่ม แล้วก็มี scroll เมาส์นะครับผม ข้างล่าง scroll เมาส์มีปุ่มอีก 2 ปุ่มด้วยนะครับ GM03 ตัวนี้ค่อนข้างโอเคว่ะ ต่อไปอันสุดท้ายครับผม อันสุดท้ายนะฮะ GK09 Tsunami GK09 นะครับ ฟรี Rebirth Heaven on Fire เย้เป็นอิสระเกิดใหม่ อะไรเนี่ย สวรรค์บนไฟ <laughs> สวรรค์บนไฟเหรอ มาแกะดูกัน โอเค อ๋อ สวรรค์บนไฟ สวรรค์บนไฟอู้อะ เอ๊ะอู้ทำสวยครับ คือมันไม่ใช่คีย์บอร์ดแบบคีย์บอร์ดตันๆน่ะ มันเป็นคีย์บอร์ดแบบโปร่งๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กดูกันนะฮะ โอเค เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไหนอะไฟอะ ไฟกูอะ ไหนอะ เอา ต้องไปปรับตรงไหนก่อนวะ นี่ไง นี่ไงได้แล้ว หลงโง่อยู่นะครับผม โอ้โห ดูครับ ดูครับ โอ้โห สวยงาม สวยงามมากๆเลยนะครับผม มาเป็นสีรุ้ง และที่ผมชอบนะ ผมชอบเพราะอะไรรู้ป่ะ ผมชอบเพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะครับผม และเหมือนแบบว่าพกพาออกไปข้างนอกได้อะไรทำนองนี้นะครับผม สะดวกดีนะครับผม เคลื่อนย้ายสะดวกอ่ะ มันไม่ใหญ่เทอะทะนะครับผม ไฟก็สวยงาม แต่ว่ามันคงเป็นไฟแบบไฟ fix มา มันคงเปลี่ยนสีไม่ได้ เพราะว่ามันดู fix มาแล้ว ดูจากฐานเนี่ยครับผม ดูปุ่มกดนะครับ ต่อไปปุ่มกดนะครับผม ปุ่มกดก็โอเคนะ นุ่มดีครับผม มันไม่ได้แบบว่าเหมือนสวิตช์ gaming อะไรทั้งนั้น เป็นปุ่มกดเหมือน semi mechanical อ่ะ สีสวยครับผม เล็กกระทัดรัดนะฮะ เป็นโลหะด้วยข้างล่าง โอเคครับผม มาถึงเรื่องราคากันนะครับผม 3 ชิ้นนี้นะครับผม Lazada นะครับผม ขายอยู่ในเว็บไซต์ ไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวนะครับผม มีคีย์บอร์ด หูฟัง แล้วก็เมาส์ 3 ชิ้น 940 บาท 940 บาทเท่านั้น ถูกยังกับขี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าต้องการ gaming gear แต่แบบว่าเรางบน้อยอะไรทำนองเนี้ย เราไปซื้อ gaming gear ราคาหลักพันหลักหมื่นไม่ได้อะไรทำนองเนี้ย น้องๆหนูๆหลายคนเนี่ยบางทีเห็นเพื่อนอย่างเงี้ยโอ้ใช้ gaming gear เท่จังเลยเราก็อยากได้มั่งอะแต่เราไม่มีตังค์นะครับผม นี่เลยครับ 940 บาทได้ 3 ชิ้น มีไฟเอาไปโม้ได้เลยนะจริงๆนะ เอาไปโม้เพื่อนเลยครับผมบอกให้ซื้อมาเท่าไหร่ 2,500 หรือจะเอาไปเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้บางทีก็ได้เหมือนกันนะ คือเอาไปจับฉลากเอาไปเป็นของขวัญให้เพื่อนอะไรแบบเนี้ย คือมันดูแพงไง มันดูแพงวะเนี่ยโอเคนะ เวลาติดไฟเนี่ยเวลาไม่มีไฟเนี่ย มันดูถูกมาก <laughs> แต่เวลาติดไฟเนี่ยมันดูแพงไงบางทีคือเราเอาไปแบบว่าให้ของขวัญเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ หารกับเพื่อน 3 คนเงี้ยออกคนละ 300เนี่ยคนนึงเมาส์คนนึงหูฟังคนนึงคีย์บอร์ด 3 ชิ้น 940 บาท ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับผม แต่สำหรับใครนะครับผมที่แบบว่าเป็นคอ gaming gear แบบจ๋าๆอะไรทำนองนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันราคาถูกอะมันเน้นราคาถูก ตัววัสดุอุปกรณ์อะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ฟังก์ชันอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ก็ถือว่าราคาถูกเน้นเฉพาะราคาถูกอย่างเดียวนะฮะแล้วครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับควายรีวิวในตอนนี้ โอเคนะผมสำหรับใครนะผมที่สนใจนะ gaming gear สึนามินะครับผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ตอนนี้ Lazada นะครับผมมีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับผมเหลือ940ผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้นะครับผมที่ช่อง description นะฮะด้านล่างนะผมกดเข้าไปดูกันได้เลยนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ